สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็นำเรื่องดีที่ มาฝากทุกท่านนะคะ ทุกๆวันนะคะ เราก็อยากเอาข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อันนี้มันมาจากใจของเราจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็วันนี้ เราก็ไปดูว่าเราจะฝากอะไรมานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ รู้จักโรคกรดไหลย้อน รักษาถูกวิธีโรคนี้หายได้ โรคกรดไหลย้อนคือ โรคที่มีอาการซึ่งเกิดจากการไหลย้อนกลับของกรดหรือก็น้ำย่อยในกระเพาะอาหารขึ้นไปในหลอดอาหารสมบูรณ์อย่างผิดปกติ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในเวลากลางวันและก็กลางคืน หรือแม้แต่ผู้ป่วยไม่ได้รับประทานอาหารก็ตาม แบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง โรคกรดไหลย้อนธรรมดาหมายถึงกรดที่ไหลย้อนขึ้นมาจะอยู่ภายในหลอดอาหารไม่ไหลย้อนเกินกล้ามเนื้อหูรุดหลอดอาหารส่วนบน ส่วนใหญ่จะมีอาการของหลอดอาหารเท่านั้น สอง โรคกรดไหลย้อนขึ้นมาที่คอแล้วก็กล่องเสียง หมายถึงโรคที่มีอาการทำคอแล้วก็กล่องเสียง ซึ่งเกิดจากการไหลย้อนกลับของกรดขึ้นมาเหนือกล้ามเนื้อหูแล้วก็ของหลอดอาหารสมบูรณ์อย่างผิดปกตินะคะทำให้เกิดอาการของคอแล้วก็กล่องเสียง จากการระคายเคืองของกรดจะรักษาโรคกรดไหลย้อนได้อย่างไงนะคะ สาเหตุสุดหนึ่งของการเกิดโรคกรดไหลย้อนนั้นเกิดมาจากการที่ร่างกายของเรานะคะ ย่อยสลายอาหารที่กินเข้าไปได้อย่างไม่สมบูรณ์ หากเป็นเช่นนี้บ่อยครั้งก็อาจทำให้เราเสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนได้อย่างไม่รู้ ฉะนั้นนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้เราจึงจะมีวิธีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดีๆมาบอกต่อจะได้ดูแลรักษากรดไหลย้อนได้ตามระยะอาการที่ระยะที่หนึ่งท้องอืดท้องเฟ้อกินอาหารก่อนเก้าโมงเช้าเป็นประจำนะคะ กินขมิ้นชันขิงหรือก็พริกไทยดังก่อนกินข้าวประมาณสิบนาทีเพื่อเพิ่มธาตุไฟให้กับกระเพาะอาหาร ช่วยให้การย่อยอันได้ดีขึ้นขึ้นหากมีลมในท้องมากก็สามารถที่จะกินยาหอมเพื่อจะกลับลมออกมาจาก ท้องได้ระยะที่สองนะคะ มีอาหารตกค้างมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีอยู่ในลำไส้มาก เริ่มต้นด้วยการขับอุจจาระออกอย่างต่อเนื่อง โดยใช้วิธีกินยาหรือก็ฉวนชาวันเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้แก่กระเพาะอาหารแล้วเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้แก่ลำไส้ กินขมิ้นชันขิงหรือก็พริกไทยดำโดยอาจจะกินพร้อมแล้วก็แยกกินก่อนอาหารประมาณสิบห้านาทีก็ได้เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับระบบย่อยอาหารเติมจุลินทรีย์ที่ดีเข้าสู่ลำไส้ด้วยการดื่มน้ำหมักชีวภาพ หรือโปรไบโอติก ระบบโปรไบโอติกหรือลดปริมาณจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในลำไส้ไม่ให้มีมากจนเกินไประยะที่สามสารอาหารในเลือดเหลือน้อยทำให้เซลล์ขาดสารอาหารเติมสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าสู่แต่เลือด ด้วยการกินกระชายนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เราอยากให้ทุกคน ให้กำลังใจให้เราหน่อยด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะเราก็อุ่นใจแล้วมากๆค่ะ จากที่เราเอาความรู้อะไรมาฝากทุกท่านนะคะเราก็อยากได้ความตอบเหมือนกันนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขทั่วหน้าทุกท่านตลอดไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ